ครับก็เลยขอสวัสดีเพื่อนๆครับมีรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ สำหรับ คลิปนี้ครับช่องคนส่องเหรียญจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปส่องเหรียญอะไรนะครับ เราไปติดตามข้อมูลกันครับว่าเหรียญทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ ที่ เป็นเหรียญที่นะครับทางช่องได้คัดนะครับ เกี่ยวกับเหรียญองค์ร9นะครับ ซึ่งมีหลายปีพศนะครับ หยิบมาแบบ ไม่รู้ว่าปีพศไหนบ้างนะครับ แต่ว่า เขียนไว้นะครับ ในตลับหมดแล้วนะครับ เขียนไว้ตรงบนตลับนะครับ ตลับใส่เหรียญนะครับ ว่าเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ เรามาไล่เรียงกันนะครับว่าข้อมูลของเหรียญ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เกี่ยวกับ การรีวิวเหรียญในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ เพิ่งจะเก็บสะสมเหรียญหรือว่า สะสมเหรียญมานานแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ของทางช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ จะมีสาระและ ข้อมูลมาฝากครับ เราไปไล่เรียงกันเหรียญแรกเลยนะครับ โดยจะมีนะครับเหรียญที่อยู่ในตลับนะครับ เรามาแกะทีละตลับกันนะครับว่า เหรียญ แต่ละปีพศนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะ เข้าเรื่องเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เรามา ดูปีพศกันเลยนะครับ เป็นเหรียญชนิด5บาทนะครับ เหรียญปีพศ 2541 นะครับ สำหรับเหรียญปี 41 นี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับ1ใน10ของเหรียญหายากก็คือติดอันดับที่5นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ มีมูลค่าสูงถึง 150 บาทเลยนะครับ ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับเหรียญชนิด5บาทปี 41 นะครับ เหรียญแรกผ่านไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รวบรัดไปเลยนะครับ ก็มีปีพศ 2551 นะครับ ดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ในกรอบนะครับ ถ้าแกะก็จะเสียเวลานะครับ เป็นปีพศ 2551 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดบางนะครับ ปี 51 ซึ่ง เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับชนิดบางนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่4ของเหรียญหายากนะครับ สำหรับเหรียญปี 51นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่าถึง100 บาททีเดียวนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับไปต่อกันเลยครับ เหรียญปีพ.ศ. 2553 นะครับ สำหรับเหรียญปี 53 นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 2,903,000 เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่3ของเหรียญหายากชนิด5 บาทนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับค่อนข้างหายากแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า มีเพจไหนไม่ทราบว่า ได้รับข้อมูลมาจากแหล่งไหนนะครับว่า มีผลิต จำนวน 20 กว่าล้านเหรียญจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าทางช่องคนส่องเหรียญครับ พยายามหาแล้วครับก็มีข้อมูลนะครับ ก็มีแค่2 ล้านกว่าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญปี 53 มีการผลิตนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าข้อมูลที่ อาจจะไม่แน่ชัดนะครับ ก็ ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปนะครับสำหรับเหรียญปี 53 โอเคครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2539 นะครับเหรียญชนิด5 บาท ซึ่งปี 39 นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 6 ของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปี 39 นะครับ ไปต่อครับ เหรียญปีพ.ศ. 2543 นะครับ สำหรับเหรียญปี 43 มีจำนวนการผลิตครับอยู่ที่ 146,920,000 เหรียญนะครับ ถือว่าค่อนข้าง มีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับ ก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ70 บาทนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับเหรียญปี 43 นะครับ ไปต่อนะครับ เหรียญ ปี 31 นะครับพ.ศ. 2531 นะครับ สำหรับเหรียญปี 31 นี้ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 9 ของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับก็คือเหรียญ UNC ก็จะมีมูลค่าถึง130 บาทเลยนะครับ ที่มี การปิดประกาศขายไว้นะครับ ไป มาดูเหรียญปีพ.ศ. 2533 นะครับ สำหรับเหรียญปี 33 นี้นะครับ ติดอันดับที่ 8 ของเหรียญหายากชนิด5บาทนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 38,500,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็จะมีมูลค่าถึง150 บาทนะครับ สำหรับเหรียญปี 33 นะครับมาปิดท้ายด้วยเหรียญ ปีพ.ศ. 2546 นะครับ เหรียญชนิด5บาทปี 46 ก็คือเหรียญพระเอกของเรานี่เองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 2 ของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 182,000 เหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยมีมูลค่า อาจจะเกิน หลักพันนะครับสำหรับเหรียญปี 46 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่แค่ ครับถือว่าจำนวนการผลิตครับ มีแค่ 100,000 กว่าเหรียญนะครับ 100,000 กว่า ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับปี 46 นะครับ สำหรับข้อมูลนะครับ ทางช่องก็ได้นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ ยิ่งเป็นเหรียญ รัชกาลที่ 9 ของเรานะครับที่ ทุกวันนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับทางช่องคนส่องเหรียญก็เลย นำข้อมูลมาฝากนะครับ มิตรรักนักสะสมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ เพิ่งจะสะสมแล้วก็ สะสมมานานแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาดู รับชมนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับที่ทางช่องได้เตรียมไว้นะครับ สำหรับ เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับชนิด5บาท ก็ มีมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับสาระดีๆมาฝากก็จะ ได้ เตรียมข้อมูลนะครับมาให้ แฟนๆนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับได้ รับทราบข้อมูลกันแบบเต็มอิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับได้หาข้อมูลนะครับดีๆ และสาระนะครับต่างๆเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ไทยมาฝากนะครับมีรักนักสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องคนส่องเหรียญก็ขอจบการรีวิวเหรียญ ชนิด5บาทนะครับแต่ละปีพ.ศ.ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ